สวัสดีกับชาวพยอม
Challenger
อ๋อขอโทษโทษ
อ่านายช่างครับผมบอกหน่อยครับวันนี้เราจะไปไหนกัน
บะหมี่ยายปี
เยสโดมันเป็นยังไงวะพี่ยายปี
อยากรู้ไปเจอกันที่จรัญสี่สิบหก
สี่หกอ่าก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะตะลอนทัวร์ไปไปหาบะหมี่ยายปีที่เอ่อวันนั้นเนี่ยนายช่างเขาเขาไม่ได้แท็กแต่ผมเห็นเขาโพสต์ก็เห็นเอ้ยเออน่าสนใจแล้วอยู่ใกล้บ้านเราด้วย
แค่ชื่อก็น่ากินแล้ว
ก็เลยว่าเสร็จโจร
เออ
แค่ชื่อร้านก็น่ากินแล้วบอกเลย
ใช่ป่ะปอนใช่ป่ะเรามาสายเดียวกันสายยายปีใช่ยายปี
ไอ้ เอ๊
เอ๊ะ
ยังไงเนี่ย
เออ
อ่ะไปงั้นไปกันเลยดีกว่าครับ
ถ้าให้ดีต้องกินกับน้ำท่อมนะรู้เปล่า
อุ้ย
โอเคโอเค
เฮ้ยไปซื้อมาไปซื้อมาไปซื้อมาไปจัดมา
ขากลับขากลับขากลับ
เอาขากลับขากลับขากลับเดี๋ยวไปจัด
โอเคงั้นเดี๋ยวเรา warp ไปที่นู่นเลยไป ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะฮะจรัญสี่หก
พอไม่ต้องโยกแล้ว
ไม่โยกเหรอแต่นี้เดี๋ยวเราต้องหาร้านบะหมี่ยายปีว่าอยู่ตรงไหน
อ๋อ เออ
แล้วมันอยู่ตรงไหนล่ะ
เออแล้วอยู่ไหนแม่งมีเยอะมากเลยนะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาบอกอยู่หน้าซอยอยู่หน้าซอยจรัญสี่หก
เอออยู่หน้าซอยจรัญสี่หกอ่ะโอเค
อ่ะเพราะงั้นเดี๋ยวเราจะไปดูที่หน้าซอยกันนะไปไป
ไป
โอเคไป
วันนี้น่าเสียดายมากยายนอนว่ะ
ยายนอนไม่ได้เจอยาย
ไม่ได้เจอยาย
ยายง่วงอะ
ต้องมาก่อนเที่ยงนะถึงจะเจอยายนะครับผมถ้ามาหลังกว่านั้นก็ไม่เจอแล้ว
อ่า
มัวแต่ติ้วอยู่นั่นน่ะ
ไม่เกี่ยว
โอ้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เฮ้ยเดี๋ยวเผื่อคนเขาอยากจะมากินนี่มันจะ
นี่
อ่าซอยวัดทองนะ นี่จรัญสี่หก
จรัญสี่หกตรงนี้เลย
นี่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 
เออ
ไหนวะ
นี่นี่เห็นเห็นไหมในป้ายจรัญสี่หกถ้าถ้าจะมาโอเค
อ่า
มาหน้าซอยก็จะ
หน้าซอยก็เจอเลยนะครับผมนี่คือร้านอยู่ตรงนี้นะครับผม
โค้เลยนี่โค้งนี้เลย อ่าก็มียายปีมาหาได้ยายยายแกฟิกเลยนะเห็นเห็นเห็นนั่นไหมไม่รับแบงค์พันและแบงค์ห้าร้อยเห็นเปล่า มีเงินสดก็ซื้อไม่ได้นะเว้ยบอกให้คุณจะเอาแบงค์ยี่สิบมาซื้อเขาหรือไม่เอาเหรียญบาทมาซื้อเขาอ่ะ
โอ้โห
อ่า
โหดจริงๆเลยแต่ละคน
ร้านโห
ตอนนี้เราก็มานั่งกินกันตรงนี้เลยนะครับผมอ่าวิธี Challenger เราต้องกินกันแบบว่าอัปรีนิดนึง เออ
แค่ดูจาก อ่าที่ที่นั่งกินกันอยู่แล้วก็ นะฮะ
นี่ครับผมโอ้โห
เราสั่งอะไรกันมาสั่ง
บะหมี่จับกังนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เราสั่งเกี๊ยวบะหมี่เกี๊ยว
แต่มันไม่มีใช่ไหม
เห็นไหมว่ากล้องเห็นไหมวะ
อ่าอ่าดูดูดิว่าว่ามีเกี๊ยวเกี๊ยวกี่ตัว
โอ้นี่น่าจะประมาณ เจ็ดเพิ่ม
แล้วมีแต่บะหมี่
หนึ่งสองสาม
ตอนแรกพี่บอกว่ามีเกี๊ยวไหมเขาบอกมี
ก็ก็ให้มาให้มาแบบโอ้โหสุดยอดนะนี่กินก่อนเลยเดี๋ยวผมชิมก่อนเลย
อ่ะดู ดูแต่ละซองที่มันให้มา เป็นไงอ่ะ
อืมอืม
เป็นไงบ้างฮะ
นี่มันยังไม่ใส่น้ำปรุงนะเว้ย
อร่อยอร่อย
เขาบอกอร่อย
ไม่ใส่ก็อร่อย
ไม่ใส่ไม่
อันนี้ อันนี้
อ๋อเขาไม่ใส่ปากก็อร่อย
ไม่ไม่เกี่ยว
อ๋อไม่เกี่ยว
นี่คือน้ำปรุงเขา
เอานั่นมา
เป็นการกินได้ทัดฉุนมากเลยท่ากิน
น้ำมา
อืมอืม อร่อยอร่อย
อันนี้ไม่ใส่น้ำตาลนะ ลองน้ำก่อน
ไม่ต้องใส่ก็อร่อยแล้วแต่พอราดน้ำจิ้มตัวนี้ อร่อยกว่าเดิมอร่อยกว่าเดิม
น้ำพี่ขอมาเยอะหน่อยเพราะพี่บอกว่า พี่ ชอบกินเปียก
ประเด็นคือดูแต่ละ พี่ว่าจะกินกันหมดไหม
หมดหมดยังไงก็หมดยังไงก็หมดแต่อร่อยครับผมอร่อยครับแต่เราอยู่แถวบ้านเราด้วยนี่ก็ถือว่า
ๆอืม มีอย่างที่ต้องบอก
คือ
ผู้หญิงไปซื้อระวังจะโดนเกลียด เพราะยายแกชอบผู้ชาย
<laughs> แต่ อ่ายายแกชอบผู้ชายเพราะฉะนั้นต้องให้ผู้ชายซื้อนะ
ตายแล้ว
ใช่
เออพอชงแกปุ๊บแกนี่โอ้โหอัดให้แน่นๆเลย
ใช่
ใช่นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับผมบะหมี่ร้านยายปีเออหน้าซอยจรัญสี่สิบหกนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทาง Challenger นะครับผม เหี้ยอะไรอ่ะ
มันเยอะอะ <laughs> มันเยอะ
เช็คเช็คเช็ค
อ๋อเช็คเช็ค
มันเยอะมาก
เช็ค
นี่ครับผมนี่นี่เดี๋ยวนะนี่ในในน้ำท่อมของนายช่างมาแล้วนะ
จะโชว์ไหมขวดเล็กอ่ะ
อ้าวคนเล็ก
อ้าวนี่
อ๋อนี่อ๋อต้องท่อมใหญ่ใช่ไหม
เออ
หอมใหญ่
อ๋อท่อมใหญ่ท่อมใหญ่อันนี้ก็ไปกับเขาด้วย
เออนี่เริ่มติดแล้วเราเนี่ยเริ่มเริ่มติดเหมือนกับเขาแล้วนะ
นิดนึงนิดนึง
โอ้ไม่นิดขวดนี้ไม่นิดแล้วนะ
แค่ปะแดกกันเลย
อ่า
ก็มีปลอส่งท้ายคลิปบอกว่า ถ้าใครที่มีผัวนะถือว่าโชคดีมากนะฮะที่ซื้อร้านนี้บอกเลย ไปละบาย
น้ำปลานิด
น้ำปลาเดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวให้
นิดเดียวนิดเดียว
มีคนกินเค็มไปอีกแล้วหนึ่งราย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวให้แป๊บนึง
ความไม่กินเค็มมาดิ
ไม่
ไม่แต่พี่ไม่ได้กินพี่เอาแค่
ไม่ ปอนเขาเลียปอนเขาเลียตลอดเวลาเลยไม่ต้องกินเค็ม
ใช่อะไรเนี่ยมันจะแบบว่าโอ้ชีวิตนี้กูจะต้องไม่ได้กินอีกแล้วอะไรอย่างงี้
อ๋อ คุณมาก
แต่แต่แต่ที่รู้ๆอ่ะถ้าไอแพนถ้าไอแพนมานะไอแพนมานะว่าไอแพนหมด
พอพอพอเนี่ยเดี๋ยวเค็มจะตาย
เชื่อไหมเชื่อไหมถ้าไอแพนมานะไอแพนกินหมด
เชื่อ เชื่อ
เออ
แปลกเนาะไอ้เหี้ยคนตัวเล็กเสือกกินได้เยอะกูตัวอย่างควายแดกได้นิดเดียวเอง
อันนั้นปอน
แต่บอกนะ แต่บอกตรงๆนะคือ
ได้อยู่นะ เขาได้อยู่
เขาเรียกว่าไงนะ เขาเรียกว่าถ้ากินอันเนี้ยข้าวไม่ต้องกินทั้งวันเลย
มือนี้คืออยู่ทั้งวันได้เลย
คือคืออยู่ได้ทั้งวันคืออยู่ได้ทั้งวัน
เอ้นี่คู่แข่ง เอ็ม อาร์ อี ดีท่างั้นอะ
<laughs> ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่
เชี่ย กูคงไม่มีทหารคนไหนบ้าพกเข้าเออบะหมี่จับกังลงไปในสนามหรอกมั้ง เอาตรงคือมันกลับภาพไม่ได้ว่ากล้องกู
น้ำหวานมากเลยหวานเนี่ย
มันจะถ่ายกดได้อย่างเดียว
น้ำหวานเจี๊ยบเลย